ใครๆก็รู้จักกับดังก้องฟ้าเจ้าสัวน้อยมวยไทยครับต่อยสนุกครับ เมื่อวันนั้นสิบเก้าปีหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคู่ต่อสู้ยี่สิบสี่
คู่นี้แม่จับคนเก่งมาเจอกันเลยครับทั้งดาเนล่าทั้งดังก้องฟ้าครับ แม่ นี่มีแฝดน้องก็คือมิลากรอสโลเปสนะครับซ้อมอยู่ที่ทอแสงเทียนน้อยครับโอ้โหดูครับ อาวุธถึงแล้วครับโอ้ยโดนจับยกทุ่มลงไป โอ้โหหมัดหน้าดีครับดาเนล่า คืนทันทีครับดังก้องฟ้า โอ้ยวงใน หมัดขวา โอ้โหแล้วดูครับ ดังได้แล้วก็ช้าอ่ะซอยเท้าครับหมัดขวามาอีก แม่พยายามต่อยหมัดขวาอย่างเดียวเลยครับดังก้องฟ้า
ชูรสไม่ต้องเหยาะเลยครับชูรสไม่ต้องเหยาะเลยครับ
ขยับรอจังหวะโอ้โหเจอหมัดซ้ายหน้าหงายครับ จังหวะแขนยาวกว่านะครับดาเนล่า
ดูครับ
ขยับไป แข้งขวาแต่ว่าเจอหมัดของดาเนล่าเข้าไป โอ้ย
แม่
เต็มตาเลยครับดาวิบวับแน่นอนต้องบอกว่าดีใจเหลือเกินครับช่องแปดนี่ปลุกกระแสมวยหญิงครับโอ้โหเจอเซครับ
โอ้ยต่อยเต็มหน้าอกเลยครับแม่กระเด็นเลยครับต่อยลูกนี้เต็มหน้าอกครับ
โอ้โหต่อยได้ในความมั่นใจมันก็เริ่มมาเรื่อยๆเลยครับดังก้องฟ้า ขยับขาหลอกล่อ โอ้โหยังไงครับดาเนล่าโลเปสยังไงครับดึงมาต่อยโอ้ จะขยับเข้าหานะครับดาเนล่าโลเปสขยับเข้าไป
ขวาแล้วรวบแทงซ้ายกดไว้ครับดังก้องฟ้าตบซ้ายออกขวาครับ ตบขวาออกซ้ายนี่ครับออกเป็นสายพริ้วแล้วนะครับตอนนี้
โอ้โห
ให้ดานิล่าโลเปสไล่บ้างครับเอาครับ มีบูมีบุญมีรุกมีรับแหละครับศิลปะมวยไทยโอ้โห
ดูครับสะบัดทุกลูกสู้ทุกอย่างครับปัดขวาเต็มหน้าอีก
คู่นี้จากอาร์เจนตินานะครับดูครับ
แม่แต่ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับทั้งคู่ ต่อยเอาใจแฟน ขยับมาโอ้โหต่อยขวาเต็มหน้าอก
ลาว วงในครับมัดไว้ครับดังก้องฟ้า
ดัง ขยับขยับมาเอ้าโอ้โหเจอบัดขวาเลยครับดาเนล่าเข้าผิดจังหวะนี้โดนตลอดครับ นักชกจากเมืองย่าโมครับดังก้องฟ้าเจ้าสัวน้อยมวยไทยเอาชนะคะแนนดาเนล่าโลเปสไปได้
ช่อง แปด Muay Thai Super Champ ศึกมวยรอบ Global House รอบชิงชนะเลิศชมสดตลอดเดือนธันวาคมนี้ทางช่อง แปด